สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับ ให้เป็นผัดมาม่าครับพี่น้อง ใส่หมูติดมัน โอ้ย เป็นตาแซ่บคักขนาดพี่น้อง ผักกับผักแกล้มหลายๆ อย่างเลยครับ เอ้า บ่เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังเดียวครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บๆ บ่าวต้อมครับ อู้ พี่น้อง เมนูนี้เป็นตาแซ่บคักครับพี่น้อง โอ้ย เต็มจานเลยครับพี่น้อง ซ้ำสิได้เฮ็ดคลิป ผักเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง เอ้า ซดเอาคำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เลดี้หัวส่ำกำปั้นพี่น้อง อู้ ใหญ่แฮงครับ สดๆ จากสวนยายน้องข้าวหอมพี่น้อง คะน้าเห็ดหอมพี่น้อง สดๆ เลยครับ อุ้ย เบิ่งลำต้นพี่น้อง ใหญ่แฮง เต็มปากเต็มคำ แซ่บคักพี่น้อง บักเดื่อ บักเดื่อกินกับผัดมาม่าพี่น้อง เอ้า จะเสียงดังแหน่เด้อครับพี่น้อง สวนยาดองข้าวหอมอยู่ใกล้ ติดถนนครับ โอ้ เบิ่งครับนี่พี่น้อง กินผัดมาม่ากับบักเดื่อ เข้ากันเลยครับ แซ่บคักขนาดพี่น้อง